ฉันไม่ชอบให้ใครมานอนเกาะแกะฉันฉันบอกเลย
เตรียมตัวออกเดินทาง
หลับแต่ว่าเวลามาทำอะไรกับแกอยู่ข้างตัวฉันเอา
เป็น feel รักเอยไง
อ่ะถูกไหมทุกรอบ ทุกรอบ
ละเมอหรือเปล่า
แม่ละเมออะตอนไหนละเมอละเมอถีบกลับ
มันชอบนี่ชอบแบบนอนกอดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่รู้ก็ต้องอีอาอีอาเออฝั่งแม่ปียพรทำไมไม่พับไม่พับไม่พับไม่ไปนะคะ
ข้อยก็เป็นเด้ข้อยก็มักนอนกอดเด้
ไม่ค่ะเบิดเบิดมือเธอนอนหันมาหาฉันเบิดคืนเลยค่ะ เธอไม่ต้องอะไรมาก เวลาเธอนอนอยู่บนเตียงอะฉันนอนข้างล่างเตียงอะเธอยังมานอนอยู่ริมฝั่งฉันเลยทั้งที่ว่าเตียงใหญ่ เธอคิดแค่นี้แล้วกัน
แซ่บบ่ค่ะ อร่อยไหมคะ
ไม่ต้องมา ฉันไม่ชอบคนเวลานอนนอนฉันนอนไม่หลับ
อาบน้ำหรือยัง วันนี้เรา <coughs> วันนี้เรามานอนอยู่บ้านพี่ชาย นะคะ อ๋อ อันนี้ซักหรือยังนี่ ซักไป
สุดเลย
เสื้อนี่ซักไป ตัวเก่าติ
ซักแล้วไหมหรอ มันพับอยู่ไหม
ซักแล้วก็แปลว่า พับแล้วก็แปลว่าซัก
หรือเปล่า
แม่นพ่อไปซักเสื้ออยู่ไสนี่
อยู่ปั้นอยู่นี่เหรอ
เตี้ย
เพิ่นบอกปั้นนี่ก็ได้ว่ากำลังว่าจะออกไปข้างนอก
โอ้
ไอ้เพิ่นว่าเอาคือบ่ปั้นนี่ทำไมไม่ปั่นตรงนี้มา
ผู้ใดอันผู้หญิงบ่
ครับ
โอ้
เป็นพี่วะ
แม่นครับเป็นพี่สะใภ้
อ๋อพี่สะใภ้นะ ทำไมไม่ปั่นอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้
หายางมาใหม่
วันนี้ไปไสมาหันไปไสไปกินข้าวบ่
นี่กินข้าวแล้วมาจอดอยู่หม่องร้านเนี่ยหม่องไอ้สวนยอมนี่นะมันสิมีโฮมใหม่ย้อนขึ้นที่กันไปจอดไว้หั่นเลย
อ๋อ
หม่องนี้มันแดดบ่ยุ่งจอดเลยไปจอดหั่น
แม่น มันแคบซอยมันแคบ
มียางผู้ใดมียาง
เก็บของค่ะ ไปเก็บของมา ปะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมยัง
เพิ่นไปแล้ว
มียาง ยางบ่
เข็มขัดเด้เข็มขัดอยู่ในถุงเหลืองนั่นเด้บ่เห็นติ อยู่หลังรถน่ะแหม
ไม่หรอ
โอ้ย ไปฝากถือแหน่สิปิดเรือนก่อน
จ้า
เอา
ปัง แบม
จะเอื้อย
ขอบคุณบ้านพี่ชายของพี่จังด้วยนะคะ ที่ให้ เรามานอนพักกัน บ้านแบบงาม เฮ้ย
โอ้ย
คลังแสง <laughs>
แม่นแม่นแม่น คืออยู่ทางนั้นเด้อ
แม่ปิยพร
จากนั้นเด้อ
บุ้ยพี่กาถ่ายคลิป
หน้าคือนวลอุบหุบแท้หึ
หน้านวลหรือหน้าวอก หน้าวอกมากกว่าแม่ว่า
<laughs> ไม่ ไม่บวกหรอกแม่
บ้านท่าแป้งออกมาแต่ห้องของหัวว่าสั่นนะทุ่มน่ะ
<laughs>
ค่ะแม่ค่ะหน้าหรือยังคือลอยมาก
แม่มีย่างบ่แม่
เอาย่างยัง
ย่างแดงย่างหยัง
บัวเลยไม่ใช่ย่างขามัดผม ย่างแดงบ่มีเลยแล้วย่างแดง
เสื้อผ้าหลายหลายก็บ่เอามาใส่อยู่เทิงรถบัสน่ะกองเต็มเบาะอยู่
โอ้ยอย่าว่าอะไรคือแม่นี่สองตัวสลับไปสลับมา <laughs> ที่น่าก็ว่าซักมือแรงก็ใส่เก่าๆอีก
ไม่ แม่มันก็ยังเป็นชุดตัวเองอยู่แต่นี่มันเป็นใส่ชุดพี่เปาไง
แล้วชุดผู้ใดชุดของคนอื่นติฮะ ว่ามีอหย่างเป็นของเจ้าของบ่
คือผมมีคนเกิด
เออ คือผมมีทั้งรถ
บ่เอาลงรถไปแล้ว
เนี่ย
ขอโทษนิดนึงเดี๋ยวขอโทษขออนุญาตด้วยครับ
เอาลงไปไว้ใส่
จากนี่
แม่ขอโทษขออนุญาตนะครับ
กองเต็มเบาะเอาเนาะมีแต่เสื้อผ้าบ่เอามาใส่
อืม
สภาซักแล้วเด้แต่บ่ได้ใส่กันเลย
เออ
มันมีชุดนอนไหมแม่ชุดนอนที่ว่าอัน
อืม
ที่ว่าพี่เป้าขายเลย
กางเกงยีนอยู่ใต้เบาะพี่เปาน่ะบ่เอามาใส่เสื้อเจ้าของอยู่ในหั้น
อันนี้ประตูนี่มีอย่างของอยู่ของไม่จะเก่งใน
ตอนนี้ยังมีอยู่ เอาไปแล้วแม่นบ่
มี
<laughs>
เอาไปซักแล้วแม่นบ่
ก็ซักแล้วล่ะเอาไว้ในนั้น
ซักไปยัง
โอ้ย
นั่นแหละ
แม่เบิ่งมันดู
จุ่มจุ่มจุ่มสมชื่อมาแม่ร้อยไปเลยมัน
บ่ให้เพิ่นจ่มได้จั่งใดเนาะ ทาแหน่แป้งน่ะอ้าย
อยู่ตอน
ยืนท่าบ่ได้ดอกก็นี่เหงื่อเต็มหน้าอยู่นี่
แม่น มันถือแก่จักหน่อยมันจะใส่ คือขัดกันนะ
ไป ร้อน
เครียดเครียด
แม่นหยังล่ะพี่แบม <laughs>
ยังไม่มีนะ
มีตัว มีหรือไม่มีตัว
แต่ว่าเห็นเข็มขัดอันนึงแต่ว่าเป็นของพ่อ
เดี๋ยวเขาพอจะได้สีดำๆได้
เพราะสีดำมันเป็นสีอัน
สีน้ำเงินบ่
พี่จังนั่งบ่นั่นเด้อ
Let's go นะคะ
อาย หาอะไรอีกใช่ไหมอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
มันสิรุดดากเลยฟ้า
มันหลวม
กางเกงกูเป็นบ่นี่
โอ้ยที่บ่ถามหาย่างแดง
แม่น
โอ้ยบ่มีอย่างย่างแด
มีวะ
กางเกงกับรวม
ซื้อในเด้อไอาย
ผู้ใดสิซื้ออั่นยางแดงมา
มันแม่ซอกในกระเป๋าปัญหามันมีอีหยังอย่างอีหยังที่มัดได้
มารีบโตนเนาะ ไปนี่ก็ไปซื้อสูทเสื้อผ้าใส่เด้อ
สิซื้ออยู่
ตีแล้วตี
ซื้ออีก
บอลเป็นตันผู้เสื้อผ้ามันบ่เอามานั่นอยู่ข้างรถบัสนั่น
ผมว่าได้ซื้อดิ
บ่แม่อัน
คือว่าเอามากคือไปซัก
แม่มันอันนี้ แม่มันเอาไปซัก
เอาไปเบิดแล้วเอาไปคือ
แล้วสภาตั้งแต่มึงมาวันกรุงเทพยาวมาเนี่ยไปอยู่ใส่รัฐสภา
มันไม่เอามาสักตัวเลย
เพราะว่าเอาไปซักหมดแล้ว
แล้วก็ไม่ซื้อใหม่แล้วก็
โอ้ดีดีดีเอาไปซักเบิดแล้วก็ซื้อใหม่เอาไปซักเบิดแล้วก็ซื้อใหม่เลิศเลิศเลิศเล
ทำไปซักมือใด
แม่น
ิศ
ออกงานยามใดก็หอบแต่เสื้อผ้ามาใส่
เออ
ไม่ก็ตอนที่ว่าลงก่อนลงกรุงเทพไงครับ เนี่ยผมมาน่ะ
โอ้แม่เพิ่นเอาเมื่อซักอยู่บ้าน
ไม่แล้วรู้แล้วแล้วตั้งแต่วันที่ก่อนลงกรุงเทพมาเนี่ยจนถึงเนี่ยประมาณ10 กว่าวันนั้นเสื้อผ้าไปอยู่ไหนหมด
บ่มีใส่
ใส่น้ำผีเป่า
ไม่มีใส่ใส่น้ำผิดเปล่า
อุ้ย
ใส่นำกันสามคนนี่มันเลือด
เออเลิศ
ว่าแม่นร้อยกางเกงในกูไปใส่อยู่บ่จักนี่
โอ้กางเกงในซื้อไม่ดี
แม่ว่าอยู่ทั้งตัวนี่มันมีของเจ้าของหรือมีแต่เกงในเกงในกับบ่แม่น
เออ ว่าแม่นร้อยเอากางเกงในกูไปใส่อยู่บ่
ไป
จุดหมายที่ไหนเราครับ
แรงอยู่นั่นแหละ
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์เนาะ
เจอค่ะ
ฟิวเจอร์รังสิต
หาบ่เห็นเจ้าเกือบเอ้ยแม่ว่าสิดัง
ไปเฮา
อิหยังกึม
หนึ่งสอง
แต่ก็แม่คือเอาใส่กระเป๋านี่ไว้สิสองเสียมัน
เตรียมตัวออกเดินทาง วันนี้เราเล่นอยู่ที่ไหนคะทุกคน
ฟิวเจอร์รังสิต
ตลาดกินซ่านะคะรังสิตนะคะ
ตลอดกินซ่า
เนี่ย
โทนี่กัน
เอาตบปากกันยัง
มาครั้งที่สองแล้ว
ใช่อันที่สอง
แล้วสิได้ใส่ยามัดผมอยู่
มันก็ใกล้ๆกับที่เราเรียน
ตรงข้ามกันค่ะ พ่อส่งพวกหนูเสร็จแล้วพ่อก็ไปอยู่ตรงฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวหนูเดินข้ามมันไป หรือพ่อจะกินข้าวกับพวกหนูไหมในห้าง
ยังครับ ผมเพิ่งกิน
แล้วว่าจะ ไปเดินห้างกับหนูไหมล่ะ
เที่ยง
โอเค พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
จัง อย่าลืมทำบ่ซื้อล่างด้วย
เออ ค่ะ
สองอันเลย
ค่ะ
ไอ้น้องน้องจูใจที่เงิน1,000อ่ะที่เมื่อวานเนี่ย
จ้ะ
ไอ้500คือพ่อเบิกไอ้ที่เรานอนที่อะไรนะที่บางพีวันนั้น
ค่ะ
นะอีก500ไว้ก็เป็นทางด่วนเนาะ
ค่ะ
โอเคเนาะเข้าใจตามนั้นเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่
พัฒนาการหรือเปล่าเออที่พัฒนาการ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่เรานอนวันนั้นนะ